ดูนะคะทุกท่านตอนเช้าเช้าหมอกลงเมื่อคืนนี้ฝนตก โอ้ มีแสงตะวันมีทั้งสายหมอกนะคะที่มืดๆนั่นคือหมอกนะคะ อากาศอากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้ว เออเออเออ หมอกลงอากาศตอนเช้าอากาศเย็นค่ะฝนตกสองสามวันตื่นเช้ามาหมอกโอ้ยแสงตะวันขึ้นเต็มเลย ดูนะคะทุกท่านมาดูแสง หมอกกัน นะอากาศเย็นมากเลย มืดครึ้มเลย ถ้าเช้ากว่านี้ก็คงจะนี่พอดีสายตื่นวันนี้ตื่นสาย ตื่นสายก็เลยจะได้เห็นแค่นี้ พรุ่งนี้เช้าเราเดินออกไปกลางทุ่งเราก็จะเห็น เห็นสายหมอกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ